ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ล้างบาง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์หลอกลวง ลงทะเบียนใหม่ทั้งระบบ เตือน ยึดหลักสี่ไม่ ไม่กดลิงก์ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรคมนาคม เร่งป้องกันและปราบปรามการก่ออาชญากรรมออนไลน์ กรณีส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์หลอกลวง ซึ่งอาจเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพใช้ติดตั้งระบบดึงข้อมูลส่วนบุคคล หรือดูดเงินในบัญชีของประชาชน มาตรการป้องกันการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์หลอกลวง หนึ่ง ลงทะเบียนผู้ส่งข้อความใหม่ทั้งระบบ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และลงทะเบียนใหม่ทุกๆปีเพื่อให้สามารถระบุได้ว่าผู้ให้บริการและผู้ส่ง เอส เอ็ม เอส คือใคร สอง สำหรับการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ ผู้ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ต้องลงทะเบียนกับผู้ให้บริการเครือข่ายทุกครั้ง ต้องระบุรายละเอียดของข้อความและลิงก์ เพื่อให้ผู้ให้บริการเครือข่ายตรวจสอบลิงก์ก่อนที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังผู้ใช้บริการ กรณีตรวจพบข้อความแนบลิงก์หลอกลวง ข้อความแนบลิงก์ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ข้อความอื่นที่สามารถใช้เป็นช่องทางในการติดต่อถึงบุคคลอื่น เช่น ไอ ดี ไลน์ ตำรวจจะแจ้งผู้ให้บริการเครือข่ายยกเลิกสัญญาบริการกับผู้ส่งข้อความ และผู้ให้บริการต้องแจ้งข้อมูลการลงทะเบียนของผู้ส่งข้อความแก่ทางตำรวจ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ส่งข้อความต่อไป ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนยึดหลักสี่ไม่ ไม่กดลิงก์ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน และตั้งข้อสังเกตว่า หน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หรือธนาคาร ไม่มีนโยบายส่ง เอส เอ็ม เอส ผ่านเบอร์โทรส่วนตัวถึงประชาชน หากประชาชนมีข้อสงสัยสอบถามผ่านสายด่วน โทร หนึ่ง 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 ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง